มาแล้วนะครับสำหรับละครใหม่ทางช่องอมรินทร์ทีวี ก่อนหน้านี้ทราบกันดีว่าพี่ฉอดสายทิพย์แห่งค่ายเช้น 2561 เตรียมหยิบละครรสจัดจ้านเรื่องร่ายริษยามารีเมคใหม่ ลุ้นนักแสดงนำว่าจะมีนางเอกคนไหนได้เล่นละครเรื่องนี้บ้าง เพราะละครเรื่องนี้มีบทบาทเด่นด้วยกัน 3 คน ล่าสุดก็เปิดโผมาแล้วนะครับทุกคน นำโดย 3 นางเอกพิมพิมประภา แม็กกี้อาภา และแยมมาธิลา ประชันบทบาทกับ 2 พระเอก เป้อารักษ์ และปั้นจั่นปรมะ เอาเป็นว่ารอภาพ fitting ยืนยันอย่างเป็นทางการนะครับ ซึ่งละครร่ายริษยาจะเป็นการรีเมคจากเวอร์ชั่นในปี 2550 ออกอากาศทางช่อง 3 โดยครั้งนี้จะนำมารีเมคใหม่ จะออกอากาศทางช่องอมรินทร์ทีวี ซึ่งคลิปนี้นะครับ เรามาแนะนำละครใหม่ของทางช่องอมรินทร์ทีวี หากคลิปนี้มีข้อมูลที่ผิดพลาด ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไป ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องเรานะครับ